สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป้ายของรุ่งทิพย์ ชาแนลนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์กะมา เชิญชมนะคะ แปลงถั่วฝักยาวนะคะ ที่ทุกโคกหนองนานะคะ เหมือนเดิมเช่นเก่าและเช่นเคยนะคะเนาะ วิถีชีวิตเกษตรกรของเรานะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ เริ่มตั้งแต่ที่ เรา เอาเมล็ด ลงดินนะคะ เออ เอามาเอาเมล็ดถั่วฝักยาวลงดินนะคะ จะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบวันนะคะ ก็จะ ออกดอกออกผลให้เราได้ ชื่นชมนะคะ เนาะ เออ ถั่วฝักยาวนะคะ เราก็วิธีวิธีเพาะนะคะ เราก็ เอาเมล็ดลงหลุมก่อนนะคะ แล้วก็พอเขาขึ้นมาสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะทำร้านนะคะ เออ เฮ็ดห่านนะจ๊ะ เฮ็ดห่านเนาะ เพราะว่าถั่วเขาจะเป็น เขาจะเป็นเครือนะคะ เขาก็จะใช้เครือของเขานะคะ เกี่ยวเกี่ยว อ่า ไม้ที่เราทำเป็นร้านให้เขานะคะ เออ ห่านนะจ๊ะเนาะ เวลาปลูกถั่ว เวลาปลูกถั่วรุ่งทิพย์ก็ขอเว้าภาษาบ้านนะคะ เฮากะต้อง เฮ็ดห่านให้เพิ่นนะคะ เฮ็ดห่านให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นสิได้ขึ้น เกาะ เกาะห่านไม้ขึ้นนะคะเนาะ เออ กะเว้าภาษาบ้านเฮานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เออ นะคะ กะ สวยงามค่ะ ที่รุ่งทิพย์ลงเป็นหนังสั้นให้พี่น้องเบิ่งนั่นเลยเนาะ เออ ว่า ถั่วฝักยาวงามๆนั่นล่ะจ้ะเนาะ เออ บาดนี้มื้อนี้รุ่งทิพย์ก็เลย เอาหนังยาวมาฝากมาตอนพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เออ ขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมบ้านหลังน้อยๆของรุ่งทิพย์นะคะ พอได้มีกำลังแรงใจเนาะ กะถามว่าปลูกหลายบ่ กะปลูกบ่หลายนะคะ พี่น้องค่ะ เออ ปลูกบ่หลายปานใดได้พี่น้องเนาะ เออ นี่นะคะ ปลูกสามแถวนะคะ เออ ปลูกสามแถว แต่ก็งามได้พี่น้องเนาะ พอได้ เก็บกินนะคะ พอได้ ไปจำหน่ายด้วยนะคะเนาะ เออ นี่ก็คือ วิถีชีวิตเกษตรกรของเรานะคะ เออ โคกหนองนาของเราถ้าห้าบอบอนิ่งดูดายนะคะ ไม่นิ่งเฉยนะ ถ้าเราขยันนะคะ เออ ก็พอได้อยู่ได้กินเบิดสุอย่างนะคะ เพราะว่า เห็นบ่ค่ะ หย่อยตองต่อยตองต่อยงาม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 นะคะ อ่า อากาศก็ดีนะคะเนาะ เออ ตอนเช้าเช้าเนี่ย เราก็จะเก็บไปแล้วนะคะ เก็บตอนเช้าเช้า พักเพื่อกสิ สดนะคะ เออ เก็บไปแล้วตอนเช้านะคะ เออ นะคะ เนี่ยลูกประมาณเนี้ยก็จะเก็บได้แล้วเนาะ บางคนเขาก็จะ บางคนเขาก็จะแบบว่าชอบแบบว่าไม่ไม่พองเท่าไหร่นะคะ แต่บางคนเขาก็จะชอบพองๆ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่งทิพย์นะ รุ่งทิพย์ก็จะชอบไม่พองนะคะ เออ เพราะว่าเราจะเอาไปตำถั่วก็ได้นะคะ เออ เราจะเอาไปประกอบอาหาร เอาไปผัด เอาไปสารพัดได้นะคะ แล้วเอาไปเป็นผักกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ ถั่วฝักยาวเนาะ เนี่ย เนี่ยถ้าสมมตินะ เออ ถ้าสมมติเนี่ย อย่างนี้เนี่ย อย่างนี้เนี่ย รุ่งทิพย์ก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ เนาะ เออ เพราะว่าบางคนก็จะกินขนาดนี้นะคะ แต่บางคนก็จะว่า เออ รอให้โตกว่านี้ก่อน ก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เออ เราเก็บเราก็ใช้วิจารณญาณนะคะว่า เออเราจะเก็บขนาดไหนเนี่ย เนี่ยแบบนี้ก็พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ ถ้าจะเก็บเนาะ เออ เพราะว่าวันนี้เก็บไปแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวงามๆนะคะ บรรยากาศทงไฮทงหน้าโคกน้องหน้าโมเดลนะคะ เอามาฝากมาตอนพี่น้องเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่คอยให้กำลังแรงใจรุ่งทิพย์ชาแนล บ้านหลังน้อยๆอบอุ่นทุกครั้งนะคะ ฝากนะคะ เป็นกำลังใจให้รุ่งทิพย์เนี่ยเด้อพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เออ บ้านหลังน้อยๆจะเป็นบ้านหลังใหญ่ไม่ได้ ถ้าไม่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยส่งกำลังแรงใจนะคะ ลมวอยวอยลมวอยวอยนะคะ กับบรรยากาศ ทุ่งนานะคะ โคกหนองนา พอกันแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณที่รับชม